ยุคเก้าเนี่ยจะอยู่กับเราเนี่ยไปทั้งดี ต้องบอกแบบนี้ ถ้ามูถูกแล้วแบบ ทำฮวงจุ้ยรับทรัพย์ที่ดี รวยเลยปีนี้ ปีนี้ถ้าคุณจะบูชาเครื่องรางอะไร ให้บูชาเครื่องรางเกี่ยวกับการเงิน เพราะว่าปีนี้การเงินเป็นหลักมาก การเงินเป็นหลัก ถ้าจะบูชากังหันต้องกังหันแปดใบพัดขึ้นไป กังหันแปดใบพัดหมายความว่าอะไร อันนี้คือกังหันสี่ใบพัด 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 แปดใบพัดคือสองชิ้น อาวุธขององค์พ่อแชกงนะคะ คือกังหันแปดใบพัด ข้างละสี่ใบพัดสองข้าง ทำไมต้องบูชากังหันในปีนี้ ปีนี้เป็นปีมะเสงไฟ สี่ใบพัดแรกขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดีออกไป เอ่อกับเอ่อกำจัดเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพร่างกายโรคภัยไข้เจ็บของตัวเองบริวารคนในครอบครัว ส่วนอีกสี่ใบพัดนะคะนำพาโชคลาภนำพาการเงินการงานเงินทองสิ่งที่ดีๆ ความสำเร็จความสมหวังสมดังปรารถนาความรักคนเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชู จึงต้องมี กังหันแปดใบพัด จึงต้องมีกังหันแปดใบพัดสองทำไมปีนี้ให้ใส่สีดำ ใส่สีดำไว้ดีค่ะ ยิ่งถ้าดวงคุณไม่ถูกกับไฟนะ ใส่สีดำไว้ดี สีมงคลประจำปีนี้นะ หนูให้เลยนะหนึ่งสีดำสองน้ำตาล ทุกคนจะสังเกตไหม ปกติหนูชอบทำเล็บสีแดง เขียว ถูกปะ ปีนี้หนูทำน้ำตาล เห็นไหมว่าปีนี้หนูทำน้ำตาล ถ้ามีคนสังเกตนะ ถ้ามีคนสังเกตต้องว่าเอ๊ะทำไมปีนี้ทำน้ำตาล หนูเนี่ยเป็นคนทำสีทุกอย่างสีมงสีมงคลเท่านั้นเลย ถ้าไม่มงคลหนูไม่ทำเลย ปีนี้หนูทำสีน้ำตาล สีสีมงคลประจำปีคือดำ น้ำตาล เหลือง ดำ น้ำตาล เหลือง แดง แดงแบบ แดงไวน์แดงเลือดหมู อะไรประมาณเนี้ยกระเป๋าเออเอาหนูไปเอาอะไรหล่นลงมาวะแม่ หนูไปทำอะไรเขาหล่นนี่วะ อ๋อที่หนีบ แว่น กระเป๋านะ ใครจะจองกระเป๋านะ พิมพ์ปอปา เบื่อมากเลยอะ ทูบชอบจับ ไวไฟ ให้เอง เอ่อกระเป๋าใครจะจองพิมพ์ปอปาสองห้าแปด สองร้อยห้าสิบแปดบาทส่งฟรี กระเป๋านะคะสองร้อยห้าสิบแปดบาทส่งฟรี พิมพ์ปอปาสองห้าแปด หนึ่งกระเป๋าส่งฟรี สองลูกค้าได้ธูป สามลูกค้าได้เครื่องรางหนึ่งชิ้น ได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ตลอดชีพ ปอปาสองห้าแปดกำไรลูกค้าอยากได้อะไรปีนี้หนูปล่อยเอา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 รุ่นนี้ไปก่อนเลยถ้าจะเอานะดอเด็กหนึ่งห้าเก้าปีเสียดูซับที่หนูใส่อยู่เดี๋ยวถอดแป๊บนึง
ครับลูก
ปีเสียดูซับที่หนูใส่อยู่ ใครจะบูชาพิมพ์ดอเด็กหนึ่งห้าเก้านะใครจะบูชาพิมพ์ดอเด็กหนึ่งห้าเก้านะดอเด็กหนึ่งห้าเก้าร้อยห้าสิบเก้าบาทส่งฟรีลูกค้า F อะไรลูกค้าก็ได้เข้ากลุ่ม ซี เอฟ อะไรลูกค้าก็ได้เข้ากลุ่มนะลูกค้า ซี เอฟ อะไรมาลูกค้าก็ได้เข้ากลุ่มและที่สำคัญหนูแจ้งลูกค้าณตรงนี้เลยนะคะต่อไปนี้นะคะนับตั้งแต่เมื่อวานนับตั้งแต่เมื่อวานเป็นต้นไปนะทุกวันที่หนึ่งของทุกเดือนหนูจะจับฉลาก พาลูกค้าในร้านเนี่ยที่ ซี เอฟ ของหนูมาเนี่ยหนึ่งชิ้นเท่ากับหนึ่งสิทธิ์ไปเที่ยวฮ่องกงฟรีนะคะ ฟรีพาไปทุกเดือน เที่ยวฮ่องกงฟรีแล้วก็พาไปทุกเดือน ทุกเดือนเลยจบ เราจะไปเที่ยวกันทุกเดือนพาไปทุกเดือนเพราะปีที่แล้วหนูพาไปสามสิบคน ปีที่แล้วหนูพาไปสามสิบคนปีนี้หนูพาไปทุกเดือนเลยจบเลย
อืมอืมอืมครับครับครับลูกครับ อืม อืม
เอออ้าวเห็นไหมพอเวลามันค้างอะป้า แบบโทรศัพท์ป้ามันไม่เลิศเลยอะ จับ Wi-Fi อะไรไม่รู้มั่วเลยกระตุกเนี่ยคนดู เท่าไหร่ก็ไม่อัปเดตคอมเมนต์ก็ไม่ขึ้น ใครจะเอาปีเสียดูซับพิมพ์ดอเด็กหนึ่งห้าเก้าร้อยห้าสิบเก้าบาทส่งฟรี สั่งพวงกุญแจกับแผ่นทองได้ของแถมด้วย บางอย่างหนูไม่ได้บอกว่าแถมแต่หนูก็แถมไงคือบางอย่างหนูไม่ได้บอกว่าหนูหนูแถมหนูให้อะไรเงี้ยหนูแต่หนูก็ให้ไป เนาะ ปีเสียดูซับดอเด็กหนึ่งห้าเก้าร้อยห้าสิบเก้าบาทส่งฟรีส่วนใครจะจองกระเป๋าสองห้าแปดฟังราคาให้ดีนะสองห้าแปดนะถ้าลูกค้าแบบว่ารอลูกค้ารอ F ตอนที่หนูไปทำพิธีมาเสร็จแล้วอะมันคือราคาสามร้อยห้าสิบนะไม่ว่ากันนะ สามร้อยห้า สามร้อยสี่สิบแปดบาทนั่นแหละลูกค้า เนี่ยคอมเมนต์เลยดูไม่ได้ไปเลยอะ ลูกค้า F แล้วได้เข้ากลุ่มเลยนะคะ ลูกค้าที่ ซี เอฟ แล้วได้เข้ากลุ่มกระเป๋าหนูขออีก สามใบพอ กระเป๋าหนูขออีกสามใบใครจะจองกระเป๋าปอปาสองห้าแปด หนูขอรับรับยอดอีกแค่สามใบ ปีนี้นะเป็นยุคเก้าปีแรกนะโอ้โหจะบอกว่ามูนะไหว้ดีๆมูดีๆปัว ปัง มูดีๆไหว้ดีๆนี่ปัวปังเลย พูดเลยปีเนี้ย
อืมอืม
ปีเนี้ยเพราะว่ามันเป็นปีมะเสงไฟใครที่ชอบธาตุไฟนะโอ้โห รวย รวยหนูบอกเลย อย่างหนูอะหนูเป็นคนชอบธาตุไฟ โอนแล้วโอเคค่ะพี่นุกเห็นเห็นยอดแล้วค่ะ หนูว่าเป็นคนที่ชอบธาตุไฟดวงดวงหนูอะธาตุเกิดธาตุธาตุหนูอะชอบธาตุไฟ สอบถามรายละเอียดทัวร์หน่อยได้เลยถามได้เลยเลือกทัวร์เนี่ยคือเอ่อหมื่นห้านะคะรวมตั๋วเครื่องตั๋วเครื่องบินไปกับ รวมค่าที่พัก รวมพาไปมูวัดต่างๆหมื่นห้าหนูจะบอกว่าคุ้มมากนะบินเองหมื่นห้านี่ยังไม่ได้เลยเนาะปาเนาะ หมื่นห้าคือคุ้มอ่ะหนูบอกเลยว่าคุ้มมาก เพราะว่าอย่างหนูไปเองอ่ะไปจองที่พักเองอ่ะที่พักอ่ะคืนละแปดพันกว่านะ แปดพันเก้าพันนะที่พักอ่ะ บางโรงแรมคือหมื่นกว่านะ แล้วก็ ตั๋วเครื่องบินอ่ะเอมิเรตอ่ะไปกลับอ่ะราคาไม่ใช่น้อยๆนะแต่เนี่ยหนูจะบอกว่าตั๋วไอ้ทัวร์หมื่นห้านะคุ้มเลย แล้วก็บินบินไปอ่ะบินพร้อมหนูนะคือนั่งเครื่องไปพร้อมกันเครื่องบินลำเดียวกันเลยอ่ะไปพร้อมกันเลยอ่ะ นั่งเครื่องไปพร้อมกันเลยเช็คอินพร้อมกันไปเครื่องลำไปเครื่องบินลำเดียวกัน
อืม อืม
แล้วก็บินกลับก็บินกลับลำเดียวกันคืออยู่ด้วยกันตลอดทั้งทริปอะแม่ ใครจะชวนหนูเล่นเผงเล่นไพ่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เลย
ทัวร์จีนคนจีนเต็ม
เออใช่ค่ะ
โอ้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  โอ้ลูกโอ้
แต่ทัวร์ถ้าใครถ้าใครอยากไปไหว้อยากไปไหว้อยากไปมูที่ฮ่องกงอ่ะ
อาลูก
ซื้อทัวร์ได้เลยกับอาจารย์จุ๋มอะคุ้ม
อ่ะมามา
มันเหลืออีกแค่ไม่กี่ที่นั่งแล้วอ่ะมันว่างอีกแค่นิดเดียวเองทัวร์ ทัวร์ว่างอีกแค่นิดเดียวเอง โอ้โห
เอาลูกเอามัมนมมัมนมลูกมัมนมครับ
ขู่ยาย
โอตาเอ้ย ไปอะลูก อืม
ทำไมคอมเมนต์มันไม่ขึ้นล่ะของหนูอะ